เรามีลูกโป่งน้ำด้วยนะนะว่า สองอู้จุกๆไปเลยไม่ใช่เกือบหกสิบลูกเลยเลยเนี่ย ใช่ ดูเด็ก ไปเพื่อนๆไปเล่นกันป้าป๋าลงแล้วนะ ว้า
Stand up, you stand up.
โอ้นี่ดูอันแรกนะเพื่อนๆนะอู้นาวาออกมาแล้วว่ะอู้ให้มันโตก่อนสิให้มันโตดูนาวาให้มันโตก่อนแล้วมันจะร่วงเองเลยนะเพื่อนๆดูอู้สีสวยมากเลย อ้ายดูเด็กดูเด็กตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยมีลูกรั่วด้วยเหรอวะ นี่ดูสิดูสิเพื่อนๆดูอู้โอ้ตาย ป้าป๋าช้ำอู้ ร่วงแล้วเพื่อนๆดูกำลังร่วงโอ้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  ฮ่าเรียบร้อยเลย นี่เต็มสระแล้วดูดูนะวะดูเออน้ำพุ น้ำพุเลย อู้ดูเพื่อนๆดูลูกโป่งข้างในสระนะ โนห้ามโยนใส่หมูนะ นี่ป้าป๋าจะใส่อีกอันนึงแล้วนะ นี่ในสระเรา นี่เพื่อนๆรอดูอู้อันนี้ก็สีสวย สีสวยมากเลยอู้ดูมีอันรั่วด้วย
นาวาดูนี่
ว้าวอู้
ร่วงแล้ว
ดูนะเพื่อนๆนะ โอ้ดูเด็กข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างกำลังอ่อนอัวอยู่ โอ้ยวุ่นวายโอ้โอ้โอ้ดูป้าป๋าสั่นเลยเพื่อนๆดู ไปจัดการลูกพ่อกับลูกเหยียบลูกโป่งโอ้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 หมูตื่นเต้นด้วยอยากเล่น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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ my god
นอนลงนอนลงนอนนาวานอนลง
เพื่อนๆดู ดูดูอู้อู้อู้ว้าแตกเลยอุ้ย เพื่อนๆนะดูนะป้าป๋าจะโชว์อะไรหวานดูดิ อู้ อีกครั้งหนึ่ง เอ้ย แตกเลย
ลูกนี้นะ
อ่ะลูกนี้นะลูกนี้นะ นี่กระเด็นมาตอนสายแตกแล้วอ่ะอีลูกนี้ลูกนี้ เอ้ยมันไม่ใช่มันเป็นลูกบอล ดูที่ชกกันเลยอู้ไม่แตก
แตกอยู่
แตกไหมแตกไหม
แตกไหมแตกไหมเอาอีกหวานดูอู้เรียบร้อย พ่อกับลูกเล่นกันสนุกแล้วหมูไปตลาดก่อนนะโอเคไหม
บ๊ายบายแม่
bye bye นะว่า bye bye ก่อนบ่สนใจเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
เขากำลังห่วงลูกโป่งเขาเขาบอกว่าลูกโป่งเขาเหลือน้อยแล้วห้ามป้าป๋าทำแตกนะ อืมอู้อู้อู้อะไรอีกอะไรอีก อู้อู้มันรั่ว มันรั่วว่ามันรั่ว ที่เรียบร้อยไปแล้วบ๊ายบาย